วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม สมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีจากวัดไตรมิตรวิทยาราม พระพรหมดิลกวัดสามพระยา พระพรหมโมลีวัดปากน้ำ พระพรหมสิทธิ์วัดสระเกศ พระพรหมบัณฑิตวัดประยุรวงศาวาส พระพรหมกวีวัดกัลยาณมิตร พระพรหมเสนาบดีวัดปทุมคงคา พระพรหมวชิรมุนีวัดสุทัศน์เทพวราราม พระพรหมมุนีวัดพระศรีมหาธาตุ พระพรหมวชิรากร
เป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด
วัดราชมาติการาม
นะครับ แต่ว่าทำไม
พระพรหมวชิรเมธี วัดอรุณราชวรา
ทำไม Google Chrome ไม่เด้งขึ้นมา
ราม พระพรหมวชิรวิมลมุนี วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์
อ่ะมาแล้ว นะครับ
พระพรหมวชิรวิมล
ก็เดี๋ยวดูว่าเป็นที่อะไรคอมพิวเตอร์ช้ามาก
วัดบวรนิเวศวิหาร พระธรรมปริยัติมุนี วัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์จังหวัดฉะเชิงเทรา พระธรรมเสนาบดี วัดพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ พระธรรมวชิรเมธี วัดหงส์รัตนาราม พระธรรมวชิราจารย์ วัดสุวรรณาราม
นี่ขนาดเป็น Windows สิบ
พระธรรมวชิรเวที วัดดุสิตาราม
ช้าหมุน
พระธรรมวชิรนายก
โอ้โห
วัดราชบูรณะ พระธรรมวชิรดิลก วัดสุทัศน์เทพวราราม
ค้างไหม เหมือนจะค้างเลย
พระธรรมวชิรเมธาจารย์ วัดสมณวิหาร พระธรรมวชิระเจติยาจารย์ วัดพระปฐมเจดีย์ จังหวัดนครปฐม พระธรรมวชิระปราโมทย์วัดเทพศิรินทราวาส
แรมเท่าไหร่
พระธรรมวชิระปัญญาภรณ์ วัดเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนนทบุรี พระธรรมวชิราธิการ วัดบวรนิเวศวิหาร พระธรรมวชิระวิมล
โอ้
วัดสามพันธวงศาราม
คอมพิวเตอร์ช้ามาก
พระภิกษุที่ถวายพระธรรมเทศนาได้แก่พระพรหมวชิระรังสี
อือหือ
วัดบวรนิเวศวิหาร และพระที่สวดธรรมกถาได้แก่ หนึ่ง พระมหาวรสธรรมคุสโต
โอ้ทำ
เปรียญธรรมเก้าประโยควัดบวรนิเวศวิหาร
ทำงานได้เก่งมาก ก็คือ
พระมหาทัชพงศ์คุณธโร
คอมพิวเตอร์ช้า
เปรียญธรรมเก้าประโยค
นะครับคอมพิวเตอร์ช้า
วัดบวรนิเวศวิหาร
เอ่
พระมหาวิรวุฒิอภินาโค
อลองเข้าไปดูซิ
เปรียญธรรมเจ็ดประโยค
อันนี้ผมคลิกไปนานมากแล้วนะ
วัดบวรนิเวศวิหาร และพระมหาจอมพร
หนึ่งสองสามโอเค
อัตโร เปรียญธรรมเจ็ดประโยควัดบวรนิเวศวิหารครับ
ขึ้นหน้านี้ นะครับก็ง่ายๆนะครับ ก็
สำหรับการบำเพ็ญพระราชกุศลตามระยะเวลาสิบวันสิบห้า
ไปที่จุดสามจุดขวามือเนี่ยนะครับ ตรงจุดสามจุดขวามือบนเนี่ย
วันห้าสิบวันและหนึ่งร้อยวันนั้น
นะครับ แล้วก็ไปที่ setting ข้างล่างนะครับ
เริ่มมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ
จุดสามจุดนะไปที่ setting นะครับ เสร็จแล้ว
เมื่อครั้งการพระชนมศพ
ไปที่
สมเด็จพระนางเจ้าสิริภากุมารีรัตน์
privacy นะครับ and security รูปโล่ซ้ายมือ
พระองค์ทรงพระราชทานโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
นะครับ เสร็จแล้วคลิกเข้าไป
บำเพ็ญพระราชกุศลทุกเจ็ดวัน
นะครับ จะเห็นคำว่า delete browser นะครับ
จนกว่าจะพระราชทานเพลิงค่ะ ซึ่งคาดว่าหลักฐานในลักษณะนี้ได้รับอิทธิพลมาจากพิธีกงติ๊กของจีนและยวน
browsing data นะครับ ตรงนี้กดเข้าไป แล้วก็ ไปเลือกนะครับ
ตามที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภา พ
all time
ทรงบันทึกไว้ในคำนำเรื่องตำราพิธีพระยวนนะคะ
นะครับ เสร็จแล้วกด delete data เลย นะฮะ ปุ๊บ
นอกจากนี้พระพรหมวชิรปัญญาจารย์
รอให้เขาล้างข้อมูลให้หมดนะครับ
เจ้าอาวาสวัด
แล้วก็เข้ามาใหม่
ราชวรสารามเมื่อครั้งดำรงสมณศักดิ์ที่พระธรรมกิติวงศ์
นี่เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ กดจุดสามจุดไปที่ setting นะครับ
ได้อธิบายความหมายของคำว่า
ไปที่รูป
สัตมวาร
โล่นะครับ
อรุณสมวาร
privacy แล้วก็ไป delete
ญาสมวาร
browsing นะครับ data
และสัตมวารว่า หมายถึง
แต่ว่า
การครบกำหนดระยะเวลาของเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง
อันนี้คือ คอมพิวเตอร์เขาช้านะครับ
ซึ่งในบริบทของพิธีศพนั้นก็หมายถึงการทำบุญครบวาระ
มันก็เลยหมุนถ้าคอมพิวเตอร์เร็วๆเนี่ยก็ปื๊ดป๊าดหน่อยนะครับแสดงว่าอาจจะเอาสเปคต่ำมาใช้
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ถึงแก่กรรม
แล้วเราก็กดออกไปเลย นะครับ
ซึ่งในทางพระพุทธศาสนาได้เชื่อกันว่าหลังความตายวิญญของผู้ล่วงลับ
เมื่อกี้เห็นแวบๆเหมือนแรมแค่สี่ นะครับ
แล้วก็กดเข้าไปใหม่
จะยังคงอยู่ในภพภูมิชั่วคราว
นะครับ
ก่อนที่จะไปเกิดในภพภูมิใหม่ค่ะ
ปึ๊บ แล้วก็ double click เข้าไปนะครับหนึ่ง
วิญญาณจึงยังสามารถที่จะรับอานิสงส์จากการบำเพ็ญกุศล
สองสามสี่
ของผู้เป็นญาติได้
ห้า หก
การจัดพิธีบำเพ็ญกุศลในวาระต่างๆ
เจ็ด แปด เก้า
จึงมีนัยสำคัญในการส่งเสริมบุญกุศลแก่ดวงวิญญาณ
สิบ โอ้โห
และเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีของผู้ที่ยังคงมีชีวิตอยู่
มัน ช้า นะครับปกติแล้วมันต้องปึ๊บพอ
โดยทั่วไปครอบครัวของชาวพุทธนั้นจะจัดให้มีการสวดพระอภิธรรมตั้งแต่คืนแรก
พอเข้าหน้า V หกเนี่ยนะครับเบราว์เซอร์ต้องเด้งขึ้นมาแล้วอ่ามาแล้วนะครับ
ของการถึงแก่กรรมนะคะ และทำบุญอุทิศส่วนกุศลเมื่อครบ เจ็ด วัน สิบห้าวันห้าสิบวันและ
ถ้าคอมพิวเตอร์เร็วๆก็จะทำงานง่ายกว่านี้นะครับอันนี้เวลาถ่ายรูปน่าจะยาก
หนึ่งร้อยวันตามลำดับ ซึ่งพิธีกรรมก็จะประกอบไปด้วย การถวายภัตตาหาร
ระบบมันจะจำ
การสวดอภิธรรม การกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล
ของเดิมไว้นะครับตรง Verify เนี่ยรอแป๊บหนึ่งจนกว่าจะขึ้นเครื่องหมายถูกนะครับ
และการแสดงพระธรรมเทศนาค่ะ นอกจากนี้ข้อมูลจากหนังสือธรรมเนียมปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดงานพระบรมศพให้ข้อมูลว่า
รอ เขายืนยันข้อมูลกัน นะครับ
พระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลของราชวงศ์ไทยนั้น
รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันก็จะเด้งเป็นเครื่องหมายถูกขึ้นมาแล้วเราจะเข้าไปหน้า
ยึดถือสืบต่อกันมาด้วยความเคร่งครัดตามโบราณราชประเพณี
ทำงานได้ โอ้
อันมีรากฐานจากคติสมมติเทพ
อ่ะ success แล้วนะครับก็เข้าสู่ระบบ
เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ปุ๊บ
ความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ขึ้นไหม นะครับ โอ
และเทิดทูนพระเกียรติยศสูงสุด
้ แนะนำนะครับ
แก่พระมหากษัตริย์หรือพระบรมวงศ์ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ไปเพิ่มแรมซะ
ณ เขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งแดนทิพย์ในคติไตรภูมิ เป็นการสืบสานขนบธรรมเนียมราชสำนักที่ผสมผสานหลักพระพุทธศาสนาเข้ากับวัฒนธรรมไทยได้อย่างวิจิตรและลึกซึ้งค่ะ
โอ้ วันนี้วันที่แปดแล้วนะครับแปดพฤศจิกายน โอเค นะ สมเด็จครับ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ลองดูสิ ปึ๊บ
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี
เดี๋ยวเขาต้องโหลด เอไอก่อนทีหนึ่ง
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาภรณ์
นะครับมันจะมี wording โผล่ขึ้นมาตรงกลางจอว่าโหลดเอไอ
ท่านผู้หญิงสุรีภรรยาเจนเซ่นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อันนี้ผมว่า
มีเจ้า พระบรมวงศ์
ต้อง ต้องเปลี่ยน
คณะองคมนตรี
หรือเพิ่มแรมได้แล้วล่ะ
และคณะรัฐมนตรีนะครับที่
นะครับก็คือ
รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอยู่เช่นเดียวกัน
อย่างนี้ทำงานช้า
ในโอกาสนี้นะครับผมจะขออนุญาตกล่าวถึงบัญชีพระสงฆ์ที่ถวายสดับปกรณ์
อ่ะนะครับโหลดเอไอ อยู่นะครับ ก็น่าจะได้แล้วล่ะนะครับ ถ้าขึ้นโหลด
ในการสวดเนื่องในวันเพ็ญพระราชกุศลเปิดมหาสังวาสนะครับ
เอไอเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งโอเคเดี๋ยวลองดูว่าเปิดกล้องมาไหม
ซึ่งวันนี้มีถึงเก้าสิบสามรูป
นะครับ ถ้าเปิดกล้องมาก็ใช้ด่านได้
เข้าวัดถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
อ่ะ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
นะครับโหลด เอไอสำเร็จเปิดกล้องนะครับถ้าภาพมาก็ใช้งานได้แล้วเขาโหลด
ซึ่งจะขออนุญาตแสดง ตามเรื่องที่สำคัญนะครับ
เอไอ อยู่โอเคนะครับ ไลบรารีมาแล้ว
พระธรรมวชิโรดมจากวัดบุรีลูกยาราม
นะครับ
พระพรหมสัตยมงวิสุทธิ์วัดบวรนิเวศวิหาร
ภาพมาตรงนี้
พระพรหมวชิราธรวัดเทวราชกุญชร พระธรรมวชิรวิมลวัดรัชดาธิสถาน พระธรรมวชิรสุนทร
โห กว่าจะมา
วัดวิศวาส วัดกุศลารามจังหวัดลพบุรี พร
ธรรมวชิโรดม วัดสังเวชวิสยาราม
อ่ะมาแล้วครับโอ้โหกว่าจะมาได้นะครับ
พระธรรมวชิรจินภรณ์ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม
โอ้แต่กล้องชัดนะ
พระธรรมวชิรญาณวิสิทธิ์วัดปทุมวนาราม
กล้องชัดมากเห็นทะเบียนชัดเลยนะครับลองถ่ายรูปดู
พระเทพปฏิภาณกวี
นะครับใช้เวลาเท่าไหร่
วัดพระวงศาวาส
หนึ่งสองสามสี่
พระเทพปัญญาภรณ์วัดตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์
ห้าหก
พระเทพวรสิทธาจารย์วัดเสมียนนารี
เจ็ดดูซิว่าจะฟ้อง มันน่าจะฟ้องว่าต้องขยับกล้อง
พระเทพวชิรสุนทร วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก
แต่ว่าไปมองเห็นมอเตอร์ไซค์ข้างหลังนะ
พระเทพวชิรนันทาภรณ์ วัดบัวขวัญ จังหวัดนนทบุรี พระเทพวชิรเมธาจารย์
อ่าอ่า จบกันนะครับ
วัดมกุฏกษัตริยาราม พระเทพวชิราภินันท์ วัดบวรนิเวศวิหาร พระเทพวชิรานุสิทธิ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
คืออาการฟ้องว่าหน่วยความจำไม่พอ นะครับ
พระเทพวชิรสารบัณฑิต
ก็ ปิด
วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์
ตัวปิดไลน์ไปครับ
พระราชมังคลาจารย์ วัดปากน้ำพระราชบริภาจารย์
ปิดไลน์ไปนะครับ โอ้ไม่ยอมด้วยซ้ำไป
วัดหนองหอยจังหวัดราชบุรี
เพจ
พระราชปัญญาโสภณ วัดบพิตรพิมุข พระราชปริยัติสุนทร
แนะนำต้องเพิ่มต้องเพิ่มแล้วล่ะครับเพิ่มแรมเข้าไปครับ
วัดโสธรวนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา พระราชสิทธิโสภณ
หรือว่าคอมพิวเตอร์ที่แรงกว่านี้นะครับไม่งั้นทำงานยากนะ
วัดบึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระราชธรรมภาค กองพระพระราชดุริยางค์วัดพระศรีมหาธาตุ
โอ้โห คันหนึ่งนี้อ่ากระบวนการถูกยกเลิกนะครับ
พระราชสารโกศล วัดพุทธโสธร จังหวัดอุดรธานี
มีการสลับหน้าต่าง
พระราชบัณฑิต วัดธาตุทอง พระราชวชิรวิมล
ถ่ายรูปใหม่นะครับ
วัดราชโชติการาม
ก็น่าจะลองใช้งานดูแล้วกันเดี๋ยวลองดูก่อนเปิดกล้อง
พระราชวชิรโชติ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์
นะครับ
พระราชวชิรมงคลวิสิทธิ์ วัดมงคลชัยพัฒนาจังหวัดสระบุรี
ในระหว่างที่ถ่ายรูปห้ามไปทำอะไรนะครับ
พระราชวชิรศรีมาภรณ์
รอ
วัดพระนารายณาราช
นะครับ
จังหวัดนครราชสีมา พระราชพัฒนวชิรบัณฑิต วัดท่า จังหวัดขอนแก่น
กรุณาเคลื่อนไหวกล้องเล็กน้อย
พระราชวชิรรังสีวัดหนัง
นะครับ ขยับกล้องไป
พระราชวชิรประชานาถ
ไม่รู้เขาอ่านอยู่ไหมถ้าเขาอ่านอยู่เขาจะขยับกล้อง
วัดสว่างรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา
ขยับกล้องไปขยับกล้องมานะครับ
พระราชวชิรเมธีวัดไตรมิตรวิทยาราม
ขยับนิดๆหน่อยๆมันก็จะถ่ายได้
พระราชวชิรภาวนาสุโกศล
นะครับ
วัดวีระโชติธรรมาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา พระราชวชิรสิทธิสุนทร วัดใหญ่อินทาราม จังหวัดชลบุรี พระราชวชิรเมธี วัดบวรนิเวศวิหาร พระราชศิริวัฒน์ วัดอมรินทราราม จังหวัดราชบุรี พระราชวชิรพัฒนาจารย์ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม พระราชปัญญาวัชราภรณ์ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ก็ โอเค แต่ผมคิดว่าน่าจะได้ละที่เหลือก็เป็นหน้าที่ตลอละนะครับให้เขาไปทำต่อ
พระราช วชิรเมธี วัดประมุขลิขสิทธาราม พระราชวิสุทธิวชิรเมธี วัดบูรณสิริมาตยาราม